เมฆจำเริดเพลิดจำรัสประพัดค่า หมอกม่านฟ้าไพลินปิ่นศักดิ์ศรี เยือนเหมันล้านนาประเพณี คือวิถีสีฟ้ามาคว้าชัย
ราชินีแห่งดวงดาวพร่างพราวแสง สักสำแดงความรุ่งโรจน์โชติสวย ถึงเวลาฤดูหนาวมาคราวใด ต้องห่างไกลจากความรักปักดวงมารเรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวแคแสทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวพนัชชัยมงคล
และดิฉันนางสาวกรกฎอินตาสาย พวกเรารับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคขบวนคณะสีฟ้าไพลิน ในทีมขบวนฤดูหนาว ลำดับแรกขบวนพาเหรดนำด้วยป้ายสีไพลิน นางสาวเข็มจิลาธนันแปง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามผู้ถือธงสี คือนางสาวนิธิวดียายะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่และพระบรมฉายาลักษณ์ผู้ถือคือนายวรพรคุณหยีน้อย
อืม
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งตามมาด้วยดรัมเมเยอร์นำถือป้ายโดยนางสาวพัฒมนวิชัยวุฒิชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองและคณะเชียร์ลีดเดอร์นำถือป้ายโดยนางสาววรัญญาชัยลังกา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามค่ะ
ต่อมานะคะก็ลมเหมันมาเยือนความรักอันเยือกเย็นจึงเกิดขึ้น ความรักของราชินีน้ำแข็งที่มีให้กับเจ้าชาย ตั้งแต่วัยยังเด็กนั้นมีมากมาย แต่เจ้าชายกลับไม่เคยแม้แต่เหลียวแลมองเธอเลย
ยิ้มเลย
เจ้าชายก็มองแต่เจ้าหญิงเพียงผู้เดียว ซึ่งเจ้าหญิงเนี่ยนะคะก็คือเป็นเพื่อนสนิทกับราชินีน้ำแข็งมาก่อน ราชินีน้ำแข็งเนี่ยจึงเก็บความโกรธแค้นไว้ในใจจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เจ้าชายเนี่ยได้ขอเจ้าหญิงแต่งงาน
โอ้สวย
ราชินีน้ำแข็งจึงปลดปล่อยความโกรธแค้นออกมา
นี
เป็นพลังแห่งความเยือกเย็นทำให้ทั้งเมืองนี้นะคะ
่ยังรอ โอ้ยสวย
มีแต่ความหนาวเย็น และยังมีฝูงเหล่าเยตินะคะ ที่ราชินีน้ำแข็งได้สร้างขึ้น เพื่อทำให้ผู้อื่นเนี่ยมีความเดือดร้อนเกิดขึ้น ตามด้วยขบวนขบวนเหล่าวิญญาณนะคะ
โอ้ยสวย
โดยขบวนนำถือป้ายโดยนางสาวภูริศราวรจันทร์เพ็ญศรีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามค่ะ
ว้าว สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะพี่จูเนียร์ขบวนสีฟ้าไพลินของเราเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมาก
เออ
ๆ เลยค่ะ
แล้วน้องขวัญข้าวคะ ในขบวนฤดูหนาวของเราเนี่ยมีประเพณีอะไรบ้างเหรอคะที่สีฟ้าไพลินของเราเนี่ยได้มานำเสนอในวันนี้
โอ้ยสวย
ค่ะในขบวนของเรานะคะ จะมีประเพณีอยู่สองประเพณีด้วยกันโดยหนึ่งเลยคือประเพ่ณีแห่ดาวบนดินสร้างขึ้นเพื่อ่เฉลิมฉลองการมาบังเกิดของพระเยซูเจ้า
นี นี
ชาวคริสต์จึงถือว่าดาวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการเสด็จลงมาประสูติหรือที่ทั่วโลกรู้จักกันในนาม Star of Bethlehem ค่ะ
โอ้ยสวยจังเลยนี่สตรีมอะไรคะ
และก็อีกประเพณีหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นประเพณีที่ใกล้บ้านเรา นั่นก็คือประเพณีโคมแสงดวงเป็นการถวายราชบูชาสักการะ
โอ้ โห
พระเดชคุณไทย แล้วก็เป็นการเคารพสักการะพระนางจามเทวีชาวล้านนานะคะ
นี่อะไรเลย โอ้ โห
เชื่อว่าการจุดผางประทีปหรือประดับโคมไฟ จะทำให้มีแต่ความรุ่งเรือง มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขยังไงล่ะคะ
ค่ะ ต่อมานะคะจะตามมาด้วยขบวนชุดดีไซน์ที่คณะสีฟ้าไพลินได้จัดทำขึ้นมาเอง และขบวนรณรงค์ลดโลกร้อน โลกดีโลกสวยด้วยมือเราในคอนเซ็ปต์ช่วยกันลดโลกร้อนให้ฤดูหนาวกลับมาหนาวกันอีกครั้งค่ะ
ยิ้มหน่อย
และในอันดับสุดท้ายนะคะเป็นขบวนนักกีฬาที่แสดงถึงความเข้มแข็งและก็สุขภาพที่ดีๆของพวกเราเหล่าสีฟ้าไพยังไงล่ะคะ
โอ้ยสวย
ถือว่าปีนี้นะคะก็คือเป็นขบวนที่จัดได้อย่างยิ่งใหญ่และก็อลังการมากๆเลยนะคะ
อี
ใช่แล้วค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางสาวคณะชัยมงคล
และดิฉันนางสาวกรกฎอินตาสายขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
นาย
ะ
ยิ้มหน่อยแก เออ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวนี้ นี่สปอร์ตสปอร์ต นี่บ๊ายบายหน่อย เอ้ย นี่ การทำบาครับ